กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาจัดโปรรถไฟฟ้าทรงสปอร์ตหรูหราแบบนี้เลยกับ BYD SEAL นะคะ คันนี้เป็นตัว Performance นะคะ ตัวท็อปวิ่งไกลหรูหราพรีเมียมกับดีไซน์ด้านหน้าสวยๆ แบบนี้นะคะ ด้านหน้าจัดให้กับไฟหน้า Full LED แบบเต็มระบบแบบนี้ มีเซ็นเซอร์พร้อมกับกล้องด้านหน้าจัดให้ ส่วนล้อของเขานะคะ จัดให้กับล้อแม็กอัลลอยนะคะ พร้อมกับดิสเบรก4ล้อจัดยางใหม่มาให้ 4 เส้นเลย ในส่วนของกระจกมองข้างของเขานะคะ จัดให้เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับกล้อง 360 องศาและยังมี ครบครันมากๆ ในส่วนของด้านในของเขานะคะ บอกเลยว่าหรูหราพรีเมียมมาก จัดให้กับเบาะหนังเป็นทรงสปอร์ต ปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จัดให้กับแอร์ออโต้นะคะ จอทัชสกรีนขนาดใหญ่ๆ จัดไว้ให้เลยนะคะ ทันสมัยมากๆพวงมาลัย multifunction นะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มหน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลนะคะ มาพร้อมกับ cruise control จัดให้ ในส่วนคอนโซลกลางนะคะ จัดให้กับเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม push start จัดให้นะคะ แถมยังมีเบรกมือไฟฟ้าพร้อมกับ auto brake hold จัดให้ มี wireless charge จัดให้ ด้านบนยังมีหลังคาแก้วจัดให้หรูหราแบบนี้เลยนะคะ ด้านเบาะหลังจัดให้แบบกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะนุ่มนั่งสบายมากๆ เข่าไม่ติดเบาะหน้าสามารถขยับเข้าไปได้อีกนะคะ มีแอร์ตอนหลังจัดมาให้ด้วยนะคะ แถมตรงกลางยังมีที่พักแขนนะคะ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำอีก 2ตำแหน่งจัดให้ ด้านท้ายของเขานะคะ ก็จัดให้แบบเต็มระบบกับไฟ LED จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ สามารถมองเห็นได้ง่าย ๆ ด้านล่างนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังพร้อมกับกล้องจัดมาให้ด้วยนะคะ ส่วนฝาท้ายของเขาเนี่ยจัดให้เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้า เปิดง่ายสะดวกสบายมากๆ พื้นที่เก็บของด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ตรงด้านล่างเนี่ยยังสามารถเก็บของได้อีกด้วยนะคะ อุปกรณ์จัดมาให้แบบครบๆเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าทรงสปอร์ตใช้งานคุ้มๆแบบนี้นะคะ ก็มาจัดคันนี้ไปได้กับ BYD SEAL ตัว Performance นะคะ เป็นตัว All Wheel Drive ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตอนนี้จัดโปรเริ่มต้นอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทนะคะ เครดิตดี มีดาวน์สามารถผ่อนได้นะคะ ได้รถสภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ